เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันครับทุกคน ดูพวกไททันกินหินพวกนี้สิครับ ว้าว น่ากลัวมากเลยทุกคน เออ นานี่ เออ NOM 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 เฮ้ยอร่อยจริงๆเลยดินบนโลกใบนี้เออ เฮ้ยอร่อยมากอืม NOM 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 เฮ้ยอุไม่ อ้า อ้า เออ ไหนลองกินสิเออไป เอาไม่ไม่ไม่เอออ่าจากนั้นก็กิน อืมอืม อืม อืม สีเขียวนะอืม โอ้กินเข้าไปได้รับรสถึงธรรมชาติที่พระเจ้านั้น มอบมาให้เรา อร่อยจริงๆงำงำงำเออเอ้ยอูมามิจริงๆ อูมามิมากครับไหนกินหินดิ อืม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 อร่อยจริงๆเลยอ่ะโอ้โห ว้าวอืมอืมเออโอ้ยกินอากาศเออ เอ้ย อืมอืมเออกินอีกดิกินอีกเอออืมรสชาติเหมือนเค้กเลย ไหนกินต้นไม้ดิเอ้ยอ๋อ เออเออเออ เออเอาไปดิเออเอาไม่ใช่อันนี้ไป เอ้ยนี่นี่นี่ไหนกินได้ป่ะ เออเออเอา กินดิ เฮ้ยเฮ้ยไหนเดี๋ยวกินใบไม้ดิอืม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 รสชาติ เหมือนใบไม้แห้งอะ ลองกินต้นไม้ดีมาโอ้ยไม่ใช่เออกินต้นไม้นี่อายุก็ เฮ้ย เอ้าไม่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 ดูไม้ เออเอา เออ โอ้แมน ไอ้ไททันฉันจะกินดินให้ฉันตัวใหญ่กว่าแกให้ได้เลย เออแน่จริงก็รอดูสิอย่ากินแต่ปาก เฮ้ยอย่าคอยดูเถอะ อืมอยากลอง เฮ้ยแกเฮ้ย โอ้ยกูยิงเขาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยกูยิงพี่พี่พี่เลยครับพี่เออกูไม่ยิงอย่ามาปาใส่ฉันสิ เออมันไส้ค่ะเห็นหน้าก็มันไส้แล้วค่ะ เออสักหน่อยสิครับเบคอน ว้ายเอออย่าด่าใส่ผม เฮ้ยพูดมากพูดมากจริงเลยครับเบคอนเออปาใส่ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยเฮ้ยบ้าอ้าอ้าโอ้ยเกือบโดนแล้วนี่บังอาจมากได้ไงไม่โดนเออ ดิฉันไปกินดินนี่นะกะ โอ้โห อร่อยมาก โอ้ยโอ้นี่มันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะป่าใช่ไหมป่าแบบเออป่าแบบ ล้างๆแฉะๆหน่อยอ่ะเออเขาเรียกว่าป่าอะไรไม่รู้ป่าล้างมั้งว้าวดอกไม้หน่อยกินดูซิเออเอา กินไม่ได้ อันนี้กันอ่ะ เออ อืมเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยกินกินเอออืมอืม อืม โอ้โหย อืมดินแฉะแฉะ ได้รสชาติใหม่ เออ เฮ้ยเห็นผู้หญิงคนนั้นกินมันหน้ามันไส้จริงเลยอ่ะเออ วันนี้เออ เออคุณผู้หญิง เจอดีหน่อยเออเอ้ยภูมิเอ้ยเฮ้ยเอาละครับเมื่อกี้ฮะ เฮ้ยอย่าปาใส่เลยนะครับแต่ดิฉันใจดีก็ไม่ปา โอ้ น่ากลัวมากเลยครับ คุณผู้หญิงครับผมมีของขวัญให้ เย้ครับ เออไม่ไม่ไม่ คุณผู้หญิงครับผมมีของขวัญให้ โอ้ยเย็นใจเย็นเออไม่โอ้ไม่ปลาแต่แล้วเออ ไอ้ยผมไม่ปลาแล้ว ผมไม่ปลาโอ้ยปลาแล้วแม่ เฮ้ยผมบอกว่าผมไม่ปลาแล้วไงครับคุณผู้หญิงว้า โอ้โห ปลาทีจะกะให้ตายเลยได้ไงกับคุณผู้หญิง เฮ้ย ว้ายไม่เอาแล้วพี่ผมไม่เขาอย่างนี้แล้วเฮ้ย แน่จริงขาเรื่องดิครับไม่ได้ข้าวเลยไอ้พี่ กูขอโทษพี่ผมแค่อยากแกล้งเล่นว่าว่าโอ้ยผู้หญิงอย่าผมขอโทษพี่ ผมขอโทษผมขอโทษโอ้โอ้โอ้หลบทันน่ะหลบทันเออเมื่อกี้ปลาปลาใช่ไหมครับเมื่อกี้ เฮ้ยเออปลาไม่โดนหรอกแก เอ้ยเอาปลาไม่โดนอีกกัน อ่ะว้าย โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยเกือบเกือบเกือบอือโอ้โหต้นไม้ต้นไม้ปลิวต้นไม้ปลิวเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีมีใครด้วยเข้าไปดูดิ พอเถอะผู้หญิงพอเถอะพอ พอพอ พอคุณพอคุณผู้หญิงพอโอ้บอยพอไง เฮ้ยผู้หญิงบอยพอ เฮ้ยพอแล้วผมขอโทษพี่ จะดูเฉยไม่ได้ได้ไง ขอดูเงียบๆไม่ได้ได้ไงผู้หญิงโอ้ยปลาแค่สองสามชิ้นเองเออสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณทำอะไรเหรอครับเออยุ่งเลยค่ะกินข้าวอยู่ค่ะงอมงอมงอมเอออร่อยจริงๆเลยค่ะดินที่นี่ อืม กลัว กลัวไอ้นั่นแล้วเนี่ยเออ เอ่อคุณผู้หญิงครับรสชาติเป็นไงบ้างครับขอขอเป็นหนึ่งขอปลาใส่ดุนก่อนเอ้ยเป็นไงบ้างครับคุณผู้หญิงดินที่นี่อร่อยไหมครับ จานที่ฉันกินครับ อร่อยมากเลยค่ะรสชาติ รสชาติแบบเออมันมีกลิ่นเปรี้ยวนิดนึงนะคะแล้วก็มีความแฉะๆนิดนึงจากฝนนะคะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้หญิงที่บอกรสชาติของมันนะครับนะนี่ครับมีรางวัลให้ครับ เอ้ย <laughs> โอ้ my god เมือง มา โอ้ นี่ก็นี่ก็เอ้ยอย่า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 พี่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 ยังไม่หายแค้นอีกเหรอพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ ขอโทษนะ โอ้ยใจเย็นเอ้ยมาหนึ่งแอบใต้ต้นไม้ก่อนเออแอบใต้ต้นไม้ปลอดภัย โอ้ยใจเย็นพี่โอ้ยกอริลลาเอ้ยกอริลลาเอ้ยกอริลลา เฮ้ยกอริลลากอริลลาผู้หญิง แม่ ทำอะไรไม่ได้หรอกผมหลบใต้ต้นไม้อะ หลบใต้ต้นไม้มันจะปลอดภัยแฮะเอาดิ ว้าเอ้ยเอ้ยพี่พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนหนีก่อนหนีก่อนเออแอบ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 นี่อ่า ดีเออกินก่อนวันหนึ่งกินก่อนกินเฮ้ยเฮ้ยว้าวโอ้ยไอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่นี่ เออโอ้ยต้นไม้ต้นไม้เป็นลูกบอลเลยเออโอ้ยครับ โอ้ยเย็น บังอาจมากมันอยู่ไหนฮะถึงผมจะตัวเล็กแต่ผมก็เก่านะเฮ้ย เอ้ยไอ้นี่ปะเฮ้ยไอ้นี่แหละไอ้นี่ปะไอ้นี่ปะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่นี่ไง ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยไททันอย่า เฮ้ยไททันเฮ้ยโอ้ยตายอีกแล้ว ไอ้เตี้ยโดนนี่ไปหน่อย เอ้ยเป็นไงเออโอ้ยแหลกชิบเป่งโอ้ยหาเรื่องเหรอ ไป ปูม อู้ยยังไม่พ้นหรอกนะไอ้ไอ้เบคอนนี่ไง เอ้ยไอ้เสื้อเหลืองทำอย่างนี้ได้ไงฮะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เตี้ยตัวนี้หน้าปลาใส่จริงๆเลย เออหนึ่งสองสามเออ เอ้ยเสื้อเหลืองแกบังอาจมาปาฉันได้เหรอฮะนี่ไงไปกิน เฮ้ยทำไม่ได้หรอกแกปาไม่โดนหรอกแกมันตาเข เฮ้ยผู้เฮ้อ เฮ้เฮ้เป็นไงล่ะเสื้อเหลืองโดนท่าไม่ตายใช่เป็นไง เฮ้ยไอ้ไม่จบหรอกนะอย่าหนีดินี่ไงโอ้ย เฮ้ยไอ้เบคอนผมขอโทษพี่ เฮ้ยขอโทษแล้วมันหายไหมเออ เฮ้ยนี่ก็เหมือนกันนี่ไงมันใส่ เอ้ยบังอาจมาปาใส่ฉันเหรอไอ้ยิง นี่โอ้ยยูเอ็มยูเอ็ม เฮ้ยหาเรื่องอะไรเตี้ย นี่ไงครับ นอนในหลุมเลย นะตัวเตี้ยอย่างนี้เออมันน่าแกล้งจังเลย เออ ไม่ต้องเบคอนอ่ะ เอาเบคอนไปไหนอ่ะ เอานั่นปะเอ้ยนี่อันนี้ยุ่งอะไรนะฮะฮะยุ่งอะไรอุ้ย โอ้โอ้พี่พี่ผมบ้าผีคนพี่ขอโทษว้าว เอาได้ไงเบคอน พี่ เฮ้ย